จงเงียบเพื่อสยบทุกอย่าง ประโยคนี้ไม่ใช่คำสอนสวยหรู ไม่ใช่คำคมปลอบใจ และไม่ใช่สิ่งที่ใครหนึ่งคนคิดขึ้นมาเพื่อให้คุณดูอ่อนแอ แต่มันคืออาวุธลับของคนฉลาด อาวุธของคนที่เข้าใจว่าบางครั้ง การตอบโต้เท่ากับการเติมพลังให้สิ่งที่เราต้องการให้มันหายไป ยิ่งพูด ยิ่งแย่ ยิ่งอธิบาย ยิ่งโดนตีความ ยิ่งโต้กลับ ยิ่งเพิ่มศัตรูในใจตัวเอง สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THIS TOO SHALL PASS
คุณเคยไหม อยู่เฉยๆ แต่โดนด่า ตั้งใจดี แต่ถูกตำหนิ พยายามช่วย แต่กลับโดนว่าสร้างปัญหา ทำงานเต็มที่ แต่มีคนคอยจ้องจับผิด อยู่ในบ้านตัวเอง